ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2566 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายไพชยนต์ ศรีม่วง ผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยนเรศวร ระดับปริญญาเอก มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ข้าพเจ้าขอแสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งเป็นตำแหน่งและวิทยาฐานะที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันกับผู้บังคับบัญชา ดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน จะมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธและนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ปฏิบัติงานเต็มเวลา โดยภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูและบุคลากรมีความรู้และเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ ร่วมประชุมวางแผนการจัดการเรียนรู้กับหัวหน้ากลุ่มสาระ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรที่เข้ากันไปตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นำหลักสูตรสู่การปฏิบัติและการจัดการเรียนรู้ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการบริหารการจัดการเรียนรู้ด้วยแผนที่เน้นผู้เรียนเป็นแนวทางหลัก Active Learning โดยเรียนรู้ Active Learning ผู้เรียนได้พัฒนาตามศักยภาพ มีการวัด ประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำข้อมูลสารสนเทศ มาวางแผนและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพการศึกษา ครูด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ครูและบุคลากรการศึกษามีความตระหนักและร่วมวางแผนดำเนินงานตามภารกิจ รวมถึงคล่องตัวตามกฎหมายและหลักบริหารที่ดี มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามแผนที่กำหนด ร่วมนิเทศ กำกับ ติดตาม งานตามกฎหมายและบริหารที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ครูมีส่วนร่วมในการวางแผน ดำเนินงาน นิเทศ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน กิจการผู้เรียน การจัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี นักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมคณะสี การแข่งขันกีฬาระหว่างคณะสี การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยผ่านการบริหาร หัวหน้าระดับชั้นสู่ครูที่ปรึกษา ที่จะมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และส่งเสริมนักเรียนให้มีความสามารถพิเศษต่างๆ เป็นรายบุคคล ผ่านครูที่ปรึกษา2ท่านต่อ1ห้องเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายและคุณภาพการดำเนินงาน เชื่อมโยงการจัดทำคู่มือและคำนำ เพื่อเสริมความเข้าใจในการรับบริการที่มีคุณภาพ นำนวัตกรรมมาพัฒนางานเพื่อสร้างคุณภาพในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม นำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนางานเพื่อให้เกิดคุณภาพในการดำเนินงาน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนางานที่รับผิดชอบ ผ่านการประชุม วางแผน สร้างเครือข่ายชุมชนวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างทักษะแก้ไขปัญหา โดยจะจัดคาบ PLC ขึ้นในคาบวันศุกร์คาบ 9 ทุกสัปดาห์ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาที่มีความรวดเร็ว ถูกต้อง เพื่อให้บริการแก่นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชนใกล้เคียงอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการฝึกอบรมทั้งที่จัดภายในโรงเรียนและจากสถาบันภายนอก ที่มีความชำนาญในด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการเฉพาะด้าน ท่านผู้อำนวยการไพชยนต์ ศรีม่วง ได้บริหารงานจัดการโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม อย่างเป็นระบบ ตรวจสอบได้ ทำให้โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งในระดับนานาชาติ รวมถึงระดับประเทศมากมาย โดยนักเรียนสามารถได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ในปีการศึกษา 2565 ดังนี้ นักกีฬาซอฟต์เทนนิสทีมชาติไทย โดยสมาคมซอฟต์เทนนิสแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขัน Primary School Football World Cup Invitational การแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติที่ประเทศไต้หวัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันระดับนานาชาติ Taipei International Youth Music Competition 2023 รุ่น Piano Performance Adult Division รอบชิงชนะเลิศณประเทศไต้หวัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันระดับนานาชาติ Taipei International Youth Music Competition 2023 รุ่น Piano Performance Junior High School Division รอบชิงชนะเลิศณประเทศไต้หวัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันระดับนานาชาติ Taipei International Youth Music Competition 2023 รุ่น Piano Performance Sixth Grade Division รอบชิงชนะเลิศ ณ ประเทศไต้หวัน